PaPaz Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แพทอยู่กับเกม LOK แต่วันนี้แพทจะมาเปรียบเทียบกับฮีโร่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า อะไรวะ ลอ Lauriel นะคะ Lauriel นะคะว่าเป็นของยังเป็นของไต้หวันนะเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะ แต่แพทอยากบอกว่าตัวนี้มันเหมือนกับ Lauriel หรือเปล่า เออพูดว่าหล่อเลยก็ได้นะ หล่อเลี้ยวหล่อเลี้ยวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาดูกันนะคะ มาใช้วิจารณญาณดูกันว่ามันใช่ตัวเดียวกันไหมนะ ถ้าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าก็บอกแพทด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าใช่หรือไม่ใช่หล่อเลี้ยววายหล่อเลี้ยว skill ติดตัว
ครับ skill ติดตัวของเขานะครับ ก็ศัตรูที่รับความเสียหายจาก skill ต่างๆของเขาของตัวนี้นะ ก็จะติดคำสาปนะครับผมเมื่อโดนคำสาปครั้งที่สี่นะครับผมจะระเบิดสร้างความเสียหายจริงแล้วก็ศัตรูติด slow ด้วยนะครับ พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตให้เราด้วยนะ
สร้างความเสียหายจริง damage สีขาวค่ะ นี่เราก็มี
skill ที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการปล่อย skill ไปยังทิศทางที่เราเลือกด้านหน้านะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเวทแล้วก็แบบจะโดนทั้งขาไปแล้วก็ขากลับด้วยนะครับ ความเสียหายเวทนะ
อันหนึ่งสองอ่ะโอเคค่ะหนึ่งสองหุ้ยจังหวะเดียวกันเลย ไม่ไม่ไม่หนึ่งสองโอ้ยโอเคหนึ่งสองเดะเดะ
แล้วก็ skill ที่สองนะครับเป็นการ teleport ไปยังตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ หลังจาก teleport แล้วถ้าเกิดมีศัตรูหรือว่า monster อยู่ใกล้ๆนะก็จะปล่อยแสงไปนะครับผมสามแฉกเพื่อสร้างความเสียหายเวทนะครับผม แล้วก็หาก skill นี้โดนศัตรูนะครับ ก็จะทำให้ลด cooldown ของ skill นี้ลงด้วย สี่ วินาทีนะทำให้ skill ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ไหนดูซิบึ๊บโอเค skill ลดลงค่ะโอเคปึ๊บ skill ลดลงเหมือนกันค่ะบึ๊บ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 นางบรึบบึ๊บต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 ึ๊บโอเค
skill สุดท้ายนะครับผมเป็น skill ultimate ของเขาก็เป็นการยิงวงเวทสั่นสะเทือนลงใส่พื้นดินนะครับผมถ้าเกิดมีศัตรูอยู่รอบๆก็จะสร้างความเสียหายเวทนะแล้วก็ตอนที่เราอยู่ในวงเวทวงแหวนเวทนี้นะครับเราก็จะลด cooldown skill ด้วย
อ่ะมาดูกัน เปิด ulti นะ แล้วก็ตึ๊บ โอเค cooldown ไวมากนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดูเกม LOK เรา ulti ค่ะ skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ skill สองต่อถึงเสร็จแล้วค่ะหนึ่งแล้วน่ะตึ๊บ skill สองต่อ โอเคนะ ตอนนี้นะปึ๊บปึ๊บเอาเปิด ulti ค่ะ แล้วก็ skill หนึ่งปึ๊บเลยค่ะกด skill สองต่อ skill หนึ่งอีก skill สองต่อ โอเค ไปดูอ่ะโอเค อึ๊บปึ๊บเปิด ulti ค่ะ skill หนึ่ง skill สอง skill สอง skill หนึ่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 งเวลอาจจะไม่เท่ากันนะ แต่ความสามารถเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาลองเล่นกันดูบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง <laughs> แล้วไก่ที่ไหนมาขันเนี่ยโอ้ <laughs> ก็อ่าน skill นะ ลองเทียบ skill ดูนะ คูดง cooldown ก็คล้ายๆกันนะคะ เวลาคล้ายๆกันนะ กับตัว Lauriel นะ ใครอ่านว่ายังไงก็ได้นะคะ แต่แพทอ่านว่า Lauriel อ่ะ เออ <laughs> นี่สวยนะคะ ก็ทีมเราเนี่ย จะมีลูกไก่ที่ไหนวะ ทีมเราเนี่ยจะมีลุงตั้งป้อมแล้วก็มีนักเวทตัวใหม่นะคะ นักเวทล่องหน เออพูดอย่างนี้ก็ได้ มี Lauriel อุ้ยได้ชื่อมาแล้วอะลุงเลี้ยงวัว เฟนิก ฝั่งเขาจะมีอ่ะไวโอเลตล่องหน อะไรอะ shotgun เหรอ แล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็ยอนไอ้ตัวนี้อะไรวะ คนหัวหัวนี่อะไรอะไอ้นั่นเหรอ ไอ้เคียวเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ เออ ช่างมาเถอะ อย่าไป <laughs> อย่าไปสนใจนะ ตอนนี้เรามาเล่นดู skill อ่ะ Lauriel นะคะ เออดอกกุหลาบนั่นแหละนะ ขออภัยที่เรียกว่า ขอ ขออภัยที่คลิปที่แล้วแพทเรียกว่าซากุระนะคะ ก็มันดูเหมือนซากุระอ่ะ เออ ดูไปดูมา เออไอ้ดอกบัวนี่หว่า <laughs> เออ ได้ชื่อมาแล้วนะคะ ตั้งชื่อมัน Lauriel เลย เออ เอาตาม RoV นะคะ RoV นะ ก็อยากเรียกชื่อตาม RoV อะค่ะ เพราะว่าก็อยากเล่น RoV อยู่นะ ถ้าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไปชื่อฝั่งเกม lok แล้วเดี๋ยวก็จะหลงสลับกันกับ RoV อีกนะคะ ก็เรียกเรียกตามเรียกตาม RoV เลยแล้วกันนะ สบายเป็นภาษาไทยด้วย นะคะ ว่าไงคะ skill เราสวยนะ skill เราดีนะ นี่ skill หนึ่งค่ะ skill หนึ่ง cooldown สี่จุดเก้า วินาทีนะ skill สองเลเวลหนึ่งเนี่ย cooldown สิบ วินาที อ่า แต่เมื่อโดนศัตรูปุ๊บมันก็จะเหลือห้านะคะ เพราะมันจะลดอีกสี่วินั่นเองนะ ก็ตามตามที่อ่าคลิปตอนข้างต้นนะคะ ได้บอกไปแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณวิดีโอจากคุณ Mai Channel นะคะ ขอบคุณเขาด้วยเนาะที่ไปขโมยแอบไปขโมย <laughs> วิดีโอเขามาทำนะคะ ก็ยังยังหลงเหลือทุกอย่างนะเออโลโก้โลโก้เขาก็ไม่ได้ลบออกไปนะคะ ก็ให้เขาเต็มๆเลยนะ ขอบคุณคุณไม้ด้วยนะ ไม้ ซี เอช นะคะ โอเคอ๋อ อ๋อตัวนั้นก็คืออ่า อะไรนะสนิทนะคะตัวสนิทนะ ตัวที่เป็นไม่รู้ชื่อมันอ่ะเออมันชื่อมันเป็นตัวสนิท อ่าว่าไงคะ ว่าไงคะ <laughs> นักเวทล่องหนค่ะนักเวทล่องหนตัวตัว support support ล่องหนเออมันเป็น support นะคะ
人有出
อ้าวเรียบร้อยค่ะ support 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 ล่องหนเราไปแล้ว <laughs> นี่นะคะ ก็มี damage สีขาวขึ้นมานะคะก็คือความเสียหายจริงเนาะเมื่ออ่าดอกดอกดอกบัวนะคะดอกดอกบัวสามดอกบัวสี่กีบของเราระเบิดนะเออ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน สามหัวแล้วเพื่อนจะจะรอดไหมคะเพื่อน <laughs> สามหัวแล้วเพื่อน ยันจะโอ้ย ยันยันเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับไหลยันนะคะ
无尽的舞蹈，
ยันจ๋า
何日方休？
อันนี้แพทอ่าใช้เซต item แบบ อันดับต้นๆของเกมเขาเล่นกันนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ อู้ไม่ได้ใช้เซต damage เหมือนเดิมแล้วนะอันนี้คือเซตเซตเหมือนออกออกถึกหน่อยอะค่ะอ้าว support ล่องหนว่าไงคะ
太多也是一种烦恼呢。
อยากได้อยากได้ support ล่องหนน่ะ อ๋อแล้วแพทได้ rate ได้ rate ราคาไอ้นี่นะนะ rate ราคาคูปองของ ของเกมนี้แล้วนะคะ ก็ เท่าไหร่วะเอาได้ค่าได้ค่าได้ค่าสนิทเฉยเปิด ulti แล้วค่ะได้ค่าสวยๆอยู่แล้ว ulti แล้วก็ทำ damage ได้เอาว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะโอ้โห เอ้ยมันก็ไม่ล่องหนไม่ล่องหนอะไรมากนี่ยังเห็นอยู่นะ ยังยังเห็นชัดอยู่นะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้นะคะเกม LOK ได้อัพ patch เป็นซีซั่นแปดเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกว่าภาพจะสวยขึ้นนะคมชัดขึ้นแล้วก็เขาพูดได้ยินในกลุ่มเขาบอกว่า ไม่ ping ไม่ ping ไม่รำคาญอีกแล้วนะรู้สึกว่าเล่นเล่นแบบได้เลื่อนๆเลยนะคะแพทก็เออจริงๆก็แหละตัวมันสวยขึ้นนะภาพเพิ่มมันสวยขึ้นนะคะรู้สึกได้เลยนะรู้สึกได้เลยว่าสวยขึ้น
无尽的舞蹈，
เส้นแปดนะตัวใหม่ตัวแรกก็จะเป็นนั่นแหละ
何日方休？
support ล่องหนนั่นแหละค่ะ ก็ ก็ใครใครยังไม่รู้อะ support ล่องหนนี้ไม่รู้ว่าเกมอ่า L O เอ้ยไม่ใช่สิเกม RoV จะมีหรือยังนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ของ
一人。
อ่า LOK อ่ะเนาะ RoV ก็ยังคงไม่มีหรอกนะเพราะว่าก็อย่างที่ว่าแหละค่ะมันเป็นอ่าบริษัทเดียวกันนะคะของไอ ของ เซนเทนใช่ไหม ของเจ้าเซนเทนนะคะบริษัทเซนเทนนะคะ
属于气身。
แล้วก็บริษัทเซนเทนเนี่ยเขาก็ให้อ่า บริษัท Garena นะคะเอามาเผยแพร่ในทวีป เอเชียไม่ใช่สิเหมือนกับมาขายขายให้ อ่ะ Garena ค่ะแล้วให้ Garena มาจัดการจัดการเกี่ยวกับรูปลักษณ์หน้าตาใหม่แล้วก็ เผยแพร่ให้กับอ่าคน
一生
ไต้หวันไต้หวันคนไทยอะไรประมาณนี้ค่ะก็ตามเครืออารีนานั่นแหละค่ะ
待一人。
เฮ้ยอารีนาที่ไหนการีนาค่ะประมาณนี้ค่ะสรุปนะคะก็เนื้อเกมอะไรเกมก็เหมือนกันค่ะเพราะซื้อมาจากบริษัทเดียวกันนะต้นต้นกำเนิดก็ของ เซนเทนหรือเทนเซนหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเทนเซนเหรอ
花语再开的每天，
เทนเซนเหรอคะก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
有重逢的时候吗？
จากบริษัทเดียวกันนะคะก็ ไม่ใช่เกมเดียวกันนะคะแต่ความสามารถ skill นะคะแพทนับเป็นความสามารถ skill เนาะก็ขออนุญาตนะคะเรียกว่า
美
เหมารวมไปเลยนะคะว่ามัน
也是武器，
เหมือนกันเนาะ ก็นี่แหละค่ะ
性别
สวยๆนะ
不属于气身。
หล่อเลี้ยว หล่อเลี้ยวหล่อเลี้ยวนะคะหล่อเลี้ยว เป็นตัวเมียทำไมชื่อหล่อเลี้ยวนี่ skill สอง skill หนึ่งโอ้สนิทเฮ้ย ทำไม support ล่องหนเราแจกจังเลยอ่ะ เฮ้ย shotgun มันเอาแล้วอ่ะ ไม่กลัวแล้วค่ะ shotgun อ่ะเล่น shotgun ประมาณห้าตาหกตาค่ะตั้งแต่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เล่นมาอีกเลยนะเพราะรู้ว่า มัน รู้จัก รู้จักความโหดของมันอ่ะมันก็ไม่ได้โหดมากหรอกแต่ไอ้ shotgun อ่ะ อย่าหนีมันแล้วกันบวกยืนบวกเลยตายเป็นตายอ่ะ <laughs> นี่ shotgun เดี๋ยวจะไปเอา shotgun อ่ะได้ในสมุดดูดเลือดแล้วนะหนังสือดูดเลือด shotgun เปิดเปิด ulti ค่ะเปิด ulti ค่ะขอ shotgun ขอขอเรียบเอา support อะไรคะอะไรคะเรียบร้อย โอ้โหวางไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังไงเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเพื่อนใจเย็นมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว support แล้วขนหนี support แล้วขนหนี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 เอาอะไรอีกอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย skill สองปุ๊บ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 โอ้ว่าไงว่าไงว่าไงฆ่าได้ไหมคะ
漂亮的生存到最后。
skill หนึ่งปุ๊บ โอเคค่ะเฟนิกได้นะเฟนิกได้โหลุงตั้งป้อมไม่หนีอ่ะลุงตั้งป้อมแบบตั้งป้อมใส่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยข้างล่างนะคะยอนกับยอนกับลุงเลี้ยงวัวนะคะโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหถึกมากอ้าวเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ลุงเลี้ยงวัวยื้อยื้อยอนไปได้นานมากค่ะ ถ้าแบบลุงเลี้ยงวัวมันเลี้ยงใครแล้วอ่ะมันเลี้ยงได้นานมากนะคะเผื่อมันจะตายมาถึกมากลุงเลี้ยงวัว
花语再开的每天，有重逢的时候吗？
ก็นี่แหละถ้าเราไปกับลุงเลี้ยงวัวลุงเลี้ยงวัวจะเป็นแทงได้ได้ดีมากๆเลยนะเพราะ เพราะถึกอะ ถึกมากๆเลยนะคะ ยืนรับ damage ยอนได้นานมาก แต่เราก็เข้าไปรัดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะสกอร์สี่แปดนะคะโอ้โหห่างไกลกันมาก
单一人。
<laughs> เออพูดถึง rate เกมนะคะก็ เราเติมไปหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราจะได้สามร้อยคูปองนะคะประมาณนะคะประมาณนั้นนะคะ rate ถูกมากนะคะแล้วตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่ที่เข้ามาอุ๊ย
有重逢的时候吗？
เออ ตายพอดีพูดเลยแล้วกัน ตัวใหม่ที่เข้ามานี้ราคาประมาณสามร้อยแปดสิบแปดหรือสามร้อยหกสิบหกคูปองนี่นะคะก็ รวมๆแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทของเงินไทยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยบาทประมาณนี้ค่ะตัวหนึ่งก็ประมาณนั่นแหละค่ะสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าคูปองสามร้อยสี่ร้อยคูปองนะคะก็ประมาณตัวละสองร้อยบาท เนาะก็ไม่ถือว่าแพงนะคะ ก็ถือว่า ราคาเขาใช้ได้อยู่นะ ถ้าเทียบกับของไทยของไทยนี่ตกมาตัวละห้าร้อยเลยนะใช่ไหม พวก พวกหมื่นแปดอ่ะอ่าอันนี้หมื่นเอ้ยหมื่นหมื่นสามอ่ะพวกหมื่นสามเหรียญอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนเปิด ulti ไปหวานๆค่ะ แล้วก็ว่าไงคะว่าไงคะเรียบร้อยหนึ่งตัวสนิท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  skill สองไปสนิทว่าไงว่าไงสนิทสนิทว่าไงคะจะเอาหรอสนิทสนิท เรียบร้อยโอ้โห cooldown อย่างรวดเร็วนะคะ รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในในวงก็ได้นะ แค่อยู่ใกล้ๆวงรู้สึกว่าเราก็ลด cooldown เร็วเหมือนกันนะ แล้วมันดูดเลือดตลอดด้วยอะค่ะ นี่แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมคะ ดูดเลือดนะคะ ดูดเลือดนี่มาจาก passive นะเห็นไหม ไม่ใช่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 อ่าหนังสือนะคะ หนังสือดูดเลือดยัง อ่ะถ้าเป็นหนังสือดูดเลือดอ่ะมันจะมันจะดูดเลือด รัวกว่านี้อะค่ะอ่า เอา ยอนมันยิงโดนเราอีกแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมาเคลียร์เลนก่อน ไม่ไหวแล้วนะเพื่อน เพื่อนจะแจกเยอะที่เพื่อน <laughs> เราก็ไม่ได้โหดอะไรนะ นี่ เลนกลาง โอ้รู้สึกว่า support ล่องหนเนี่ย ตัวใหม่นี่รู้สึกจะห้าวมากนะ เขาอ่ะ เฟนิกหลับแล้ว ว่าไงคะ ว่าไงคะ
一人。
<laughs> ไปสวัสดีค่ะสวัสดีไวโอเลตนะคะเมื่อกี้นี้ เราลุงเลี้ยงวัวเดินตามหลังลุงเลี้ยงวัวดีกว่า อ่าว่าไงคะช็อตกันช็อตกันโอ้ยมันเห็นเราเปิด ulti ค่ะว่าไงคะช็อตกันช็อตกันคะช็อตกันคะช็อตกันคะว่าไงคะฉันดูดเลือดนะคะช็อตกันช็อตกันคะว่าไงคะ skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง skill สองโอ้ยหนีได้หนีได้หนีได้โอ้ยหนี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  เมื่อกี้เนี้ยถ้าถ้าไม่มี ulti ของยอนนะ เราจะยืนได้นานกว่านี้เลือดเราจะไม่ลดเยอะขนาดนี้ เมื่อกี้นี้เราอยู่กลาง ulti ของยอนด้วยนะคะ ทั้งเจอ damage ช็อตกันทั้งเจอ damage อ่า ulti ของยอนนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ถือว่ายืนได้โอเคนะ
一人。
ตัวนี้ถ้าไม่ติด stun หรือไม่ติดอะไรอ่ะ มันจะโหดมากถ้าเปิด ulti อ่ะเพราะมันจะรัวๆมากเลยค่ะ เอา จะเข้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวบอกแล้วว่าจะ end เลยอ่ะ จะจบเลยเหรอ จะบ้าเพิ่งเล่นได้สิบนาทีจะ โอเคลุงเลี้ยงวัวไหมคะลุงเลี้ยงวัวเปิดฉันเข้าเลยลุงเลี้ยงวัวฉันเข้าลุงเลี้ยงวัวฉันเข้าเปิด ulti ค่ะ skill หนึ่งค่ะที่จะจะที่ขอร้อง skill หนึ่ง skill โอ้ยติดติด stun ก่อนนะคะ stun เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ stun ไอ้นักเวทตัวใหม่เนี่ย ไอ้ support ล่องหนเนี่ยเออ skill skill มันจะดูดปุ๊บเข้ามาค่ะ แล้วทำให้แบบ stun นิดนึงนะคะดูดูดูโอ้โหว่าไงคะว่าไง support เฮ้ยไวโอเลตถ้าไวโอเลตสู้นะได้นะน่ะนั่นไงนั่นไงโอ้โหเนี่ย stun แล้วค่ะ stun ละเดี๋ยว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  ไวโอเลตว่าไงคะไวโอเลตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตัวนี้โอ้ฉลาดฉลาดฉลาด skill สองแล้วก็ skill หนึ่งเอาว่าไงคะ ว่าไงคะว่าไงคะไวโอเลตเอาไวโอเลตทำไมไม่ยิงอ่ะถ้าไวโอเลตยิงชนะนั่นน่ะ ตายไปเลยไปไปไป โอ้โห
无尽的舞何日方休？
damage มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายไอ้ support ล่องหนน่ะ ถ้าไวโอเลตหันมายิงอ่ะมันก็หลับแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนนะ ว่าไงคะลุงตั้งป้อม จัดการสนิทได้ไหม
美貌也是武器。
สนิท อ่านว่าสนิท มันเป็นสนิทใช่ไหมสนิทกับเซปิสใช่ไหมเซปิสเซฟิสสนิทกับเซฟิสเห็นไหม
请求集合。
จะไม่เรียกว่าฝาแฝดได้ไงชื่อยังคล้ายกันเลยโอ้ดู
请求集合。怒放吧！
อ่าฮะ นี่
呀！
นี่นี่อ้าวเรียบร้อยค่ะยอน ยอนเก็บลุงตั้งป้อมเราได้อ้าว ที่ขำอะ ที่ขำไม่ได้อะไรนะจำชื่อมันไม่ได้เออ เฟนิกเออเฟนิกเก็บยอน เอ้า เฮ้ยไม่ใช่นี่
华丽又漂亮的生存到最后。
ยอนมันเก็บ ลุงเลี้ยงวัวนี่หว่าไม่ใช่ลุงตั้งป้อม ลุงตั้งป้อมบอกยอมมาดูถูกลุงเนาะ
开始撤退。
เราต้องมาคุ้มกันลุงนะคะ คุ้มคุ้มกันลุงตั้งป้อมอ้าวว่าไงคะ shotgun ว่าไงคะ shotgun ว่าไงคะจะเอาเหรอ จะเอาเหรอจ๊ะเปิด ulti ค่ะเปิด ulti เลยค่ะไม่กลัวค่ะไม่หนีด้วยไม่หนีจะไปไหนโอ้นี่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 ลุงตั้งป้อมว่าไงลุงตั้งเดี๋ยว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 ไม่ไปไกลไม่ไปไกลไม่ไปไกลแถวแถวแถวนี้แถวแถวแถวนี้แถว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 นี้ skill สอง skill หนึ่งเรียบร้อยค่ะว่าไงว่าไงเดี๋ยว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  skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill สองแล้ว skill สอง skill สอง skill สอง skill หนึ่ง
不必奢望。
ได้ค่าไหมได้ค่าค่ะอู้ได้ ได้ค่าสนิท
花开了。
ยังโหดอ่ะโอ้โห ได้ค่าเฉยอ่ะดูเลือดเราไม่หมดนะคะเราดูดเลือดเรื่อยๆนะ โอ้ย ได้ค่าไวโอเลตด้วยอ้าวอะไรคะอะไรคะ shotgun shotgun ไอ้ shotgun ไหม shotgun ว่า shotgun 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 ว่า shotgun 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 โอ้โห
花有散开的一天，
ค่า shotgun ได้ด้วยเลือดไม่มีลดค่ะ
人有重逢的时候吗？
เลือดไม่มีหมดน่ะ ถ้า skill รัวๆนะคะเราจะแบบเห็นไหมเราจะเพิ่มเลือดรัวๆเกิดจาก passive ของมันด้วยแล้วก็เกิดจากหนังสือดูดเลือดของเราด้วยนะคะ ตัวนี้ว่าถือว่าโหดมากนะแล้วที่แพทออกไปออกของถึกด้วยนะ ออกของถึกอ่ะแล้วก็
收到的情书太多，
มันเป็นเสื้อเสื้อเกราะอะไรสักอย่างเมื่อเลือดเราลดแล้วเราจะเพิ่มเลือดขึ้นประมาณนี้ค่ะ
也是一种烦恼呢。
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดให้เกราะฟ้าไอ้โล่ฟ้านั่นน่ะ
去吧，不必奢望。花开了。
ก็เพื่อนๆอยากดูว่าแพทใส่ของอะไรบ้างนะท้ายคลิปนะแพทคลิปแพทมีไว้ให้หมดเลยก็คืออ่า list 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 ตารางสกอร์ค่ะก็ดูได้ทั้งทีมเลยนะคะทั้งทีมนั้นก็ใส่อะไรบ้างและทีมแพทใส่อะไรบ้างนะเพื่อนๆก็ดูตรงนั้นได้
请求集合。
stop ดูได้เลยนะคะ
去吧。
จำได้ก็ว่ามีเสื้อเลือดเทียมนะที่แพทใส่เออแล้วก็ คาถาเอ้ยหน้ากากหน้ากากข้ามของสายเพิ่ม
一生
แปดเปอร์เซ็นต์
待一人，
จากชีวิต ว่าไงคะจะหนีไหมจะหนีหรือไม่หนีจะหนีไม่หนีคะ
爱
shotgun จะหนีไม่หนีโอ้โห shotgun อะไรคะอะไรคะ shotgun ไม่หนีไม่หนีไม่หนี shotgun ไม่หนี
也是武器。
shotgun ไม่คะ shotgun คะ shotgun ค่ะเลือดจะเลือดจะโอ้โห โอ้โหยืนได้นานมาก เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆเลยอ่ะใจเอ๋อ้าว <laughs> ลัดมังกร
无尽的舞何日方休？
เขาเรียกว่าแพ้สายลัด แพ้สายลัดของแท้นะคะเลือดเด้งรัวๆค่ะทั้งเด้งจาก passive แล้วก็เด้งจากหนังสือดูดเลือดนะ
去吧。
นี่นี่เลือดเด้งรัวๆ เอา เพื่อนมาตายอีกแล้ว
收到的情书太多，
ฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ทันนะเพื่อนตายเยอะกว่า
也是一种烦恼呢。
ต้องรีบกลับบ้านไปเติมเลือดค่ะ โอเคค่ะแพทไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรแต่คุณต้องพูดว่า คุ้มกันบ้านด้วย <laughs> ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆโอ้ยเดินช้ามากเลยอะ
我方高地防御塔正在被攻击。
ตัวนี้เหมือนเป็นตัวที่เดินช้าสุดในเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะรู้สึกว่ามันเดินช้าจริงๆอะ ป้อมเราแตกเหรอ ไม่แตกนี่หว่า จ้าเอ๋ โอ้ยข้อเสียของตัวนี้คือเนี่ยถ้าเขาถ้าศัตรูออกกันแล้วมันเอายากอะได้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ulti ค่ะ skill สอง skill หนึ่ง skill สองโอ้ถอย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 
七。
ใจเย็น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  skill สอง skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill สองเรียบร้อย โอ้ได้ฆ่าเฉยโอ้ย ulti ulti ยอนยังเหลือ ulti เดี๋ยวโอ้ยรอดได้รอดได้โอ้โหยังโหดอ่ะ
花有再开的那天，
โอ้โห มาแล้วมาแล้วของถึกมาแล้วเลือดเทียมเกาะเลือดเทียม
人有重逢的时候。
โอ้ฝั่งนั้นไปตีไปตีมังเอ้ยไปตีคองนะคะ ตีคองแล้วจะได้มังกรออกมา เดินเลน อือฮึ ก็ไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะน่าจะประมาณซีซั่น
无尽的舞
ห้าแล้วมั้งอ้าวช็อตกัน
何日方休？
ถ้าเราเดี่ยวๆกับช็อตกันเราว่าเราไม่ไหวแน่นอนเลยอะเพราะช็อตกันถ้ามันออกของขี้แล้วเราหลับเร็วนะเราไม่ถึกนะคะเราเน้นดูดเลือดเรื่อยๆนะคะเหมือนเหมือนนักเวทอีกาค่ะ ไม่ถึกแต่ดูดเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ลุงลุงน่าจะดักไว้อยู่แล้วเราก็จะไปลัดเราก็จะ ulti เรียบร้อย <laughs> ลุงเขาขอโทษ <laughs> รัดอย่างรัดอย่างดีอะรัดอย่างไวอะ มาช่วยกันช็อตกันหน่อยนะแพทเอาคนเดียวไม่ไหวนะจ๊ะ
一待一人，
เฟนิกก็ช่วยด้วยนะเฟนิกนะ โอเค
美貌也是武器。
นี่นี่ นี่ นี่ ปึ๊บวับ
请求集合。怒放吧，
นี่ยังไงล่ะ skill แบบอย่างรัว
去吧。
skill อย่างรัวขนาดไม่เปิด ulti ยังรัวเลยอะ เดี๋ยวสิบห้า cooldown ไวมาก
收到的情书太多，也是一种烦恼呢。
โอเคเดี๋ยว เอาไปเอาเลยอย่าเอาหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนเข้าก่อนนะ อะไรคะอะไรคะโอ้มันดูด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 เปิด ulti ค่ะแล้วก็ skill สอง skill หนึ่งไปแล้วก็ skill สองตามแล้วก็ skill หนึ่งอีกแล้วก็ skill สองอีกแล้วก็ skill หนึ่งอีกแล้วก็ skill สองอีกแล้วก็ skill หนึ่งอีก โอ้ไม่ damage สองตัวเราเราไม่ไหวค่ะทั้งยอนทั้งไวโอเลตนะไม่รอดเอาแตกแล้วเนี่ย แตกไหมเนี่ย จบไหมเนี่ย เอ็นไหมอะ รู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นคนแบกแบกเกมคนเดียวเลยนะเนี่ย โหเราแบกเกมคนเดียวจริงด้วยค่ะ อุตส่าห์ว่าเล่นเวทว่าจะไม่แบกเกมแล้วอ่ะ อ่ะจบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการเล่น อะไรนะ Lauriel ของแพทนะคะ ใช้ Lauriel หรือเปล่าใน RoV นะ ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็โหลดเกม RoV มาเล่นได้เลยนะ เอ้ยไม่ใช่ RoV สิ lok เออ มาเล่นได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ตัวฟรีนะ เป็นตัวฟรีถึงวันอาทิตย์นะ โอเค แล้วก็ขั้นที่เล่นตัวฟรีได้ก็น่าจะประมาณเวลเก้าหรือเวลเจ็ดนี่แหละ นะคะ ก็ลองดู ลองสมัครดูไม่ยากค่ะ คลิปสมัครอยู่ในช่องแพทนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ